ราคาข้าวเปลือกสดวันนี้นะครับ ข้าวเปลือกหอมมะลิ 105 และข้าวกข 15 นะครับ ขึ้นแตะกิโลกรัมละ 12 บาท 50 ตังค์ครับพี่น้องครับ พี่น้องเกษตรกรครับเร่งเก็บเกี่ยวข้าวไปขายนะครับ ข้าวราคาดีราคาพุ่งครับ พี่น้องเกษตรกรครับ เห็นราคาข้าวแล้วนะครับ ก็เร่งเก็บเกี่ยวข้าวไปขายนะครับ ราคาในการรับซื้อข้าวเปลือกสดหอมมะลินาปีนะครับ แต่ละจังหวัดแต่ละพื้นที่นะครับ จะรับซื้อราคาที่แตกต่างกันครับ ขึ้นอยู่กับคุณภาพข้าวของพี่น้องเกษตรกรที่นำไปขายด้วยครับ ข้าวฤดูกาลนี้นะครับ เป็นข้าวที่สวยครับพี่น้องครับ ราคาดีครับ แต่มาเจอฝนตกช่วงก่อนเก็บเกี่ยวนะครับ ทำให้ข้าวของพี่น้องเกษตรกรหลายพื้นที่ทางภาคอีสานครับ ได้รับความเสียหายก่อนที่จะเก็บเกี่ยวข้าวครับ วันนี้นะครับ สภาพอากาศพื้นที่ทางภาคอีสานของเรานะครับ บางพื้นที่บางจังหวัดนะครับ เจอฝนตกกระหน่ำลงมาครับ ทำให้พี่น้องเกษตรกรครับที่ตากข้าวเอาไว้นะครับ เก็บข้าวหนีน้ำไม่ทันครับพี่น้องครับ ทำให้ข้าวได้รับความเสียหายนะครับ สวัสดีครับ วันนี้มาอัปเดตราคาข้าวเปลือกทั่วประเทศนะครับ ประจำวันพุธที่ 12 พฤศจิกายน 2568 ครับ วันนี้นะครับ ราคาข้าวเปลือกหอมมะลินาปีนะครับ ราคาพุ่ง โรงสีลานรับซื้อแต่ละพื้นที่แต่ละจังหวัดครับ ทางภาคอีสานของเรานะครับ ปรับราคาขึ้นในการรับซื้อข้าวเปลือกหอมมะลิสดครับ วันนี้นะครับ ข้าวสดจังหวัดบุรีรัมย์ครับ ปรับราคาขึ้นครับ รับซื้อกิโลกรัมละ 11 บาท 80 ถึง 12 บาทครับพี่น้องครับ จังหวัดนครราชสีมานะครับ ปรับราคาครับ รับซื้อกิโลกรัมละ 11 บาท 50 ถึง 12 บาทครับพี่น้องครับ จังหวัดร้อยเอ็ดครับ วันนี้ปรับราคานะครับ รับซื้อกิโลกรัมละ 11 บาท 40 ถึง 12 บาท 40 ครับพี่น้องครับ จังหวัดขอนแก่นครับ ปรับราคาขึ้นครับ รับซื้อกิโลกรัมละ 11 บาท 60 ถึง 12 บาท 10 สตางค์ครับพี่น้องครับ จังหวัดยโสธรครับ รับซื้อกิโลกรัมละ 11 บาท 50 ถึง 12 บาท 50 ครับพี่น้องครับ จังหวัดอุบลราชธานีครับ วันนี้ปรับราคาขึ้นครับ รับซื้อกิโลกรัมละ 12 บาท ถึง 12 บาท 50 ครับ จังหวัดศรีสะเกษวันนี้ครับ รับซื้อกิโลกรัมละ 11 บาท 50 ถึง 12 บาท 50 ครับพี่น้องครับ จังหวัดสุรินทร์วันนี้ครับ ปรับราคาขึ้นครับ รับซื้อกิโลกรัมละ 12 บาทครับพี่น้องครับ ราคาข้าวเปลือกสดหอมมะลิวันนี้นะครับ ราคาดีนะครับ โรงสีลานรับซื้อนะครับ คึกคักนะครับ พี่น้องเกษตรกรครับ เก็บเกี่ยวข้าวไปขายนะครับ ข้าวแต่ละพื้นที่แต่ละจังหวัดนะครับ ราคาในการรับซื้อก็จะแตกต่างกันครับ ขึ้นอยู่กับคุณภาพข้าวนะครับ ไม่มีสิ่งเจือปนครับ ไม่มีเม็ดแดงปนครับ ก็จะได้ราคาตามป้ายที่กำหนดครับพี่น้องครับ พี่น้องเกษตรกรครับ ก็เก็บเกี่ยวข้าวหอมมะลิ 105 กันแล้วนะครับ อยากจะเห็นราคาข้าวเปลือกสดหอมมะลินะครับ ราคาพุ่งไปต่อแบบนี้กันยาวๆไปเลยครับพี่น้องครับ มาดูราคาข้าวเปลือกหอมมะลินาปี 67/68 นะครับ เป็นราคาข้าวเปลือกเก่านะครับ ราคาก็ยังดีครับพี่น้องครับ วันนี้นะครับ ราคาข้าวเปลือกหอมมะลิแห้งครับ นาปีเป็นข้าวเก่าครับ จังหวัดบุรีรัมย์รับซื้อตันละ 15,200 บาท 15,600 บาทต่อตัน จังหวัดนครราชสีมารับซื้อตันละ 15,500 บาท ถึง 16,000 บาทต่อตัน จังหวัดร้อยเอ็ดรับซื้อตันละ 15,500 บาท ถึง 16,000 บาทต่อตัน จังหวัดขอนแก่นครับ วันนี้ราคาปรับขึ้นครับ รับซื้อตันละ 15,400 บาท ถึง 15,900 บาทต่อตัน จังหวัดยโสธรรับซื้อตันละ 15,500 บาท ถึง 16,500 บาทต่อตัน จังหวัดอุดรธานีรับซื้อตันละ 14,200 บาท ถึง 15,200 บาทต่อตัน จังหวัดอุบลราชธานีรับซื้อตันละ 15,500 บาท ถึง 16,000 บาทต่อตัน จังหวัดศรีสะเกษรับซื้อตันละ 15,500 บาท ถึง 16,500 บาทต่อตัน จังหวัดสุรินทร์รับซื้อตันละ 15,500 บาท ถึง 15,800 บาทต่อตัน ราคาข้าวเปลือกเหนียววันนี้นะครับเป็นราคาข้าวเปลือกแห้งครับราคาเฉลี่ยในการรับซื้อนะครับอยู่ที่ตันละ 7,000 ถึง 8,000 บาทต่อตันครับพี่น้องครับ จังหวัดขอนแก่นวันนี้รับซื้อราคาข้าวเปลือกเหนียวแห้งครับรับซื้อตันละ 8,000 ถึง 8,600 บาทต่อตัน จังหวัดอุดรธานีรับซื้อตันละ 7,500 บาทถึง 8,300 บาทต่อตัน ราคาข้าวเปลือกเหนียวสดนาปีนะครับทางภาคอีสานของเรานะครับ ราคาเฉลี่ยในการรับซื้อครับอยู่ที่กิโลกรัมละ 6 บาทถึง 7 บาทครับพี่น้องครับ ราคาข้าวเปลือกเหนียวทางภาคเหนือครับพี่น้องเกษตรกรที่เพาะปลูกข้าวเหนียวนะครับสันปะตองใหม่นะครับ พื้นที่ทางจังหวัดเชียงใหม่นะครับ เป็นราคาข้าวแห้งครับ ความชื้นไม่เกิน 15%ครับ วันนี้รับซื้อตันละ 9,500 บาทถึง 1,500 บาทต่อตัน ราคาข้าวเปลือกหอมปทุมวันนี้นะครับเป็นราคาข้าวสดกับราคาข้าวแห้งครับ วันนี้ราคาข้าวเปลือกสดหอมปทุมนะครับพื้นที่กรุงเทพมหานครรับซื้อตันละ 6,800 บาทต่อตัน จังหวัดสิงห์บุรีรับซื้อตันละ 6,500 บาทถึง 7,000 บาทต่อตัน ราคาข้าวเปลือกหอมปทุมนะครับเป็นราคาข้าวแห้งครับความชื้นไม่เกิน 15%วันนี้นะครับจังหวัดสิงห์บุรีรับซื้อตันละ 7,500 บาทถึง 8,000 บาทต่อตัน รายการสุดท้ายของวันนี้ครับราคาข้าวเปลือกเจ้าเกี่ยวสดนาปรังครับ วันนี้นะครับความชื้นไม่เกิน 25%ครับราคาขยับขึ้นครับพื้นที่ทางกรุงเทพมหานครครับพี่น้องเกษตรกรที่เพาะปลูกครับ วันนี้ราคาขยับขึ้นครับรับซื้อตันละ 5,200 บาทถึง 5,600 บาทต่อตัน จังหวัดกาญจนบุรีรับซื้อตันละ 5,000 ถึง 5,400 บาทต่อตัน จังหวัดฉะเชิงเทรารับซื้อตันละ 5,000 ถึง 5,400 บาทต่อตัน จังหวัดชัยนาทรับซื้อตันละ 4,900 บาทถึง 5,300 บาทต่อตัน จังหวัดนครนายกรับซื้อตันละ 4,900 บาทถึง 5,300 บาทต่อตัน จังหวัดนนทบุรีรับซื้อตันละ 5,000 ถึง 5,400 บาทต่อตัน จังหวัดนครปฐมรับซื้อตันละ 5,000 ถึง 5,400 บาทต่อตัน จังหวัดปทุมธานีรับซื้อตันละ 5,000 ถึง 5,400 บาทต่อตัน จังหวัดเพชรบุรีรับซื้อตันละ 5,000 ถึง 5,400 บาทต่อตัน จังหวัดลพบุรีรับซื้อตันละ 5,000 ถึง 5,400 บาทต่อตัน จังหวัดสิงห์บุรีรับซื้อตันละ 4,900 บาทถึง 5,300 บาทต่อตัน จังหวัดสุพรรณบุรีรับซื้อตันละ 5,000 ถึง 5,400 บาทต่อตัน จังหวัดราชบุรีรับซื้อตันละ 5,000 ถึง 5,400 บาทต่อตัน จังหวัดอยุธยารับซื้อตันละ 5,100 บาทถึง 5,500 บาทต่อตัน จังหวัดกำแพงเพชรรับซื้อตันละ 5,000 ถึง 5,400 บาทต่อตัน จังหวัดพิจิตรรับซื้อตันละ 5,000 ถึง 5,400 บาทต่อตัน จังหวัดนครสวรรค์รับซื้อตันละ 5,200 บาทถึง 5,600 บาทต่อตัน จังหวัดพิษณุโลกรับซื้อตันละ 5,000 ถึง 5,400 บาทต่อตัน จังหวัดเพชรบูรณ์รับซื้อตันละ 5,200 บาทถึง 5,600 บาทต่อตัน จังหวัดอุตรดิตถ์รับซื้อตันละ 5,000 ถึง 5,400 บาทต่อตัน จังหวัดนครศรีธรรมราชพื้นที่ทางภาคใต้ครับรับซื้อตันละ 5,100 บาทถึง 5,500 บาทต่อตัน ราคาข้าวเปลือกเจ้าเกี่ยวสดวันนี้นะครับความชื้นไม่เกิน 25% นะครับขยับขึ้นก็จริงครับแต่ราคาในการรับซื้อนะครับราคาต่ำกว่าต้นทุนการผลิตแต่ฤดูกาลที่พี่น้องเกษตรกรลงทุนทำนาไปครับพี่น้องครับราคาเฉลี่ยในการรับซื้อตันละ 5,000 บาท ต่อตันครับซึ่งน้อยกว่าต้นทุนการผลิตครับพี่น้องครับช่วงนี้นะครับพี่น้องเกษตรกรทางภาคอีสานครับเร่งเก็บเกี่ยวข้าวหอมมะลินาปีนะครับราคาในการรับซื้อวันนี้ราคาดีนะครับราคาต่ำสุดอยู่ที่กิโลกรัมละ11บาท30ครับราคาสูงสุดอยู่ที่กิโลกรัมละ12บาท60ครับพี่น้องครับพี่น้องเกษตรกรครับอยากเห็นราคาข้าวเปลือกหอมมะลิเกี่ยวสดราคาพุ่งต่อแบบนี้ไปอีกครับพี่น้องครับ ราคาพุ่งแบบนี้นะครับต้องลุ้นวันต่อวันครับพี่น้องครับผมขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องเกษตรกรทุกท่านทั่วประเทศไทยสู้ๆไปด้วยกันครับพี่น้องครับรับชมคลิปนี้แล้วฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง BanBan OnTour ด้วยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ